สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ รากเหง้าจริง ๆ ของเราเนี่ยมาจากไหนกันแน่ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนอดีตไปหาคำตอบของคำถามที่สำคัญที่สุดคำถามหนึ่ง นั่นก็คือ
คนไทยมาจากไหน โห เป็นคำถามที่สั้นมากเลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบของมันเนี่ยคือเรื่องราวการเดินทางที่แบบยาวนานเป็นพันๆปีเลยทีเดียว เอาล่ะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะ แล้วเราจะไปย้อนรอยบรรพบุรุษของเราด้วยกัน
เอาละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะ มันไม่ได้อยู่ที่นี่ ไม่ได้อยู่ในแผ่นดินไทยที่เราอยู่กันทุกวันนี้ แต่เราต้องมองย้อนกลับไปไกลมาก ไกลถึงทางตอนเหนือเลยครับ ในดินแดนที่วันนี้เนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนไปแล้วครับ
คือหลักฐานส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะมาจากทางไหน เขาชี้ไปที่จุดเดียวกันเลย ว่าบ้านเกิดดั้งเดิมของบรรพบุรุษเราเนี่ยอยู่ในดินแดนจีนตอนใต้ครับ แถวแถวมณฑลยูนนาน กวางซี แล้วก็กวางตุ้ง ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะ โอ้โห เป็นศูนย์กลางความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่สำคัญมากๆเลย
แล้วอะไรล่ะที่บอกว่าพวกเขาคือกลุ่มก้อนเดียวกันคำตอบก็คือภาษาครับ คือคนในแถบนั้นเนี่ยเขาพูดภาษาในตระกูลที่เรียกว่าไทกะได ซึ่งมันเหมือนเป็นDNA ทางภาษาเลยก็ว่าได้นะ คือมันเป็นรากเหง้าที่เชื่อมโยงคนไทย คนลาว แล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ อีกเยอะแยะเลยในภูมิภาคนี้เข้าไว้ด้วยกัน
แล้วจากรากทางภาษานี่แหละครับ มันก็เลยแตกแขนงออกมาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ที่เราน่าจะคุ้นชื่อกันดีเลยนะ อย่างเช่น ไทลื้อ ไทดำ ไทขาว หรือว่าลาว ไทยใหญ่อะไรแบบนี้ เห็นไหมครับว่าคำว่าไทยเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนในประเทศไทยนะ แต่มันหมายถึงเครือข่ายทางวัฒนธรรมและภาษาที่แบบ โอ้โห กว้างใหญ่ไพศาลมากๆ พอมีจุดเริ่มต้นแล้ว แน่นอนว่าก็ต้องมีการเดินทาง และบทต่อไปของเรื่องราวนี้นี่แหละครับ คือการอพยพครั้งยิ่งใหญ่ที่ใช้เวลายาวนานเป็นพันๆปีเลย การเดินทางครั้งประวัติศาสตร์นี้เนี่ยนะครับมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนนู่นเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ขบวนเรือที่ค่อยๆล่องลงมาตามแม่น้ำสายสำคัญอย่างแม่น้ำโขงกับแม่น้ำสาละวิน ผ่านภูเขาที่สลับซับซ้อน ผ่านที่ราบกว้างใหญ่ มันเป็นการเดินทางที่ต้องใช้เวลาหลายชั่วอายุคนเลยนะครับ เพื่อที่จะแสวงหาดินแดนแห่งใหม่
แล้วทำไมล่ะ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาต้องเดินทางไกลขนาดนั้น มันมีทั้งแรงผลักแล้วก็แรงดึงดูดเลยครับ อย่างแรกเลยนะ คือแรงกดดันจากการขยายอำนาจของอาณาจักรจีนที่ยิ่งใหญ่มากๆในยุคนั้น ตามมาด้วยการแย่งชิงทรัพยากร ทั้งที่ดิน ทั้งแหล่งน้ำ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ดินแดนทางใต้ก็มีแรงดึงดูดเหมือนกันนะ ทั้งโอกาสทางการค้า แล้วก็วัฒนธรรมใหม่ๆ ที่รออยู่
แล้วพอการเดินทางอันยาวนานสิ้นสุดลง การตั้งรกรากก็ได้เริ่มต้นขึ้น นี่แหละครับคือยุคของการสร้างบ้านแปงเมือง และเป็นการก่อกำเนิดอาณาจักรของชาวไทยขึ้นมา การตั้งถิ่นฐานเนี่ยนะครับ มันก็ค่อยๆ พัฒนาจากชุมชนเล็กๆ จนกลายมาเป็นเมือง เป็นรัฐ เป็นอาณาจักรเลยนะ เราจะเห็นเส้นทางการเติบโตได้จากไทม์ไลน์นี้เลยครับ เริ่มตั้งแต่ยุคอาณาจักรน่านเจ้าในยูนานนู่นเลย แล้วก็ค่อยๆ มาถึงอาณาจักรหริภุญชัยที่ลำพูน และจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งกลายมาเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆ ที่ส่งต่อไปยังอาณาจักรอยุธยาที่ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมานั่นเอง
ทีนี้มีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับสุโขทัยครับ ก็คือที่นี่เนี่ยแหละ ที่เขายกย่องกันว่าเป็นรัฐไทยอิสระแห่งแรกอย่างแท้จริงเลยนะ มันเป็นจุดที่ภาษาและวัฒนธรรมไทย เริ่มมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนและแข็งแกร่งขึ้นมา จนกลายเป็นรากฐานสำคัญของความเป็นไทยในยุคต่อๆมาเลยครับ
โอ้โห แค่เรื่องราวจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์กับภาษาเนี่ย ก็น่าทึ่งมากๆแล้วใช่ไหมครับ แต่มันจะน่าทึ่งยิ่งกว่านั้นอีก ถ้าผมบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในร่างกายของเราทุกคนเลย ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึง DNA
คืองานวิจัยทางพันธุกรรมสมัยใหม่เนี่ยนะครับเขาไปค้นพบความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากๆเลย ระหว่าง DNA ของคนไทยเราเนี่ยกับกลุ่มชาติพันธุ์ไทยในมณฑลยูนนาน นี่มันคือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แบบเป๊ะเลย สอดคล้องกับเรื่องราวการอพยพที่เราเพิ่งจะคุยกันไปเมื่อกี้เลยครับ
คำถามต่อมาก็คือ และพันธุกรรมของคนไทยในปัจจุบันล่ะ มาจากไหนกันแน่ ผลการศึกษาเขาชี้ว่ามันเป็นการผสมผสานกันของสองสายหลักๆ เลยครับ สายแรกเนี่ยก็คือเชื้อสายของกลุ่มคนไทยที่อพยพลงมาจากจีนนั่นแหละ และอีกสายที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการผสมกลมกลืนกับกลุ่มคนพื้นเมืองเดิม ที่เขาอาศัยอยู่ในดินแดนแถบนี้มานานมากๆแล้ว
ซึ่งกลุ่มคนพื้นเมืองเดิมที่ว่าเนี่ยนะครับมีหลากหลายมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัฒนธรรมมอญเขมร ละว้า ขอม ไปจนถึงกลุ่มมาลายูในแถบใต้ ซึ่งการหลอมรวมกันนี่แหละครับ ทั้งทางสายเลือดและก็ทางวัฒนธรรม ที่สร้างให้เกิดความหลากหลายที่เราเห็นกันในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา ภาษาถิ่น หรือว่าประเพณีในแต่ละภูมิภาคของไทยเรา เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เห็นจิ๊กซอว์จากหลาย ๆ ชิ้นแล้วนะ ทั้งจากประวัติศาสตร์ ภาษาศาสตร์ แล้วก็พันธุศาสตร์ ตอนนี้แหละครับ เราจะมาประกอบร่างทั้งหมดนี้ให้เห็นเป็นภาพใหญ่ของเรื่องราวนี้กัน
โอเค มาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกทีนะครับ จุดเริ่มต้นของเราอยู่ที่ไหน อยู่ที่จีนตอนใต้ จากนั้นบรรพบุรุษของเราก็อพยพลงมาตามลุ่มแม่น้ำโขงกับแม่น้ำสาละวิน ก่อนจะสร้างอาณาจักรที่สำคัญมากๆ อย่างสุโขทัยและอยุธยาขึ้นมา และในระหว่างนั้นก็เกิดการผสมผสานทางพันธุกรรมกับชนพื้นเมืองเดิม โดยทั้งหมดนี้เนี่ยมีรากฐานร่วมกันทางภาษาในตระกูลไทกะไดเนี่ยแหละครับ ภาพรวมการเดินทางของคนไทย
ดังนั้นนะครับถ้าจะให้สรุปหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลยก็คือ คนไทยคือผลลัพธ์ของการเดินทางอันยาวนานมากๆ ของบรรพบุรุษชาวไทยจากจีนตอนใต้ ที่เดินทางลงมาตั้งรกราก แล้วก็ผสมผสานกับผู้คนดั้งเดิมในดินแดนสุวรรณภูมิ จนค่อยๆ หล่อหลอมกลายเป็นคนไทยที่มีวัฒนธรรม ภาษา และความเชื่อที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ครับ การเดินทางที่ยาวนานหลายพันปี ได้หล่อหลอมให้เราเป็นเราในวันนี้ และมันก็ได้ทิ้งคำถามที่สำคัญมากๆ ไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดต่อนะครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเรามาจากไหน คำถามต่อไปก็คือ แล้วเรื่องราวของพวกเราจะเดินทางไปในทิศทางไหนต่อจากนี้